อันนี้เดี๋ยวเรามาถัก ใบบัว ใครจะใช้สีระบายก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะแนะนำการใช้สีด้วยนะคะ สีจะเป็นสีตัวนี้นะคะ เป็นสีชอล์กนะ หาซื้อสะดวกสุดก็ใน Shopee นะคะ พิมพ์ตามนี้เลย ยังไงก็เพื่อนๆก็ดูคลิปนะคะ ดูคลิปตั้งแต่ต้นนะว่าเราใช้สีอะไรนะคะ เพราะส่วนมาก สิ่งที่บอกในคลิปอ่ะก็ยังมีคนถามว่า สีนี้ซื้อที่ไหนเป็นสีอะไรนะคะ อันนี้คือสีชอล์กนะคะ หาซื้อได้ที่ Shopee นะคะ เข้าไปใน Shopee ให้พิมพ์คำนี้ พิมพ์คำนี้แล้วก็จะขึ้นมาเขาก็จะมีไซส์ให้เลือกว่า จะต้องการไซส์ขนาดกี่สีนะคะ มีสิบสองสียี่สิบสี่สีอะไรเงี้ย ตัวนี้นะคะ สีชอล์กนะคะ ไหมพรมที่ใช้เป็นไหมพรม สีพายของ Eagle นะคะ เข็มขนาด สองจุดศูนย์ แล้วเราก็จะใช้ลวดด้วยนะคะ ลวด ความยาวตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องใช้ปืนกาวด้วยนะคะสำหรับพันก้าน แล้วก็ตัวหนีบด้วยนะ ตัวหนีบเพื่อที่จะหนีบใบให้มันเรียบนะคะ พันนิ้วนะคะ หรือเรียกว่าทำเมจิกริงนะคะ เอาไว้ ลูดนะคะ ลูด เพื่อที่จะให้ตัวหลักหลักชิ้นงานนะมันมาชิดกันนะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ถัก ถักโซ่สาม แล้วเราจะถัก F นะคะ ในห่วง แต่เราจะถักทับลวดไปด้วยนะ ถัก F ทั้งหมด ยี่สิบ หลักนะคะ อันนี้ถักมาได้ ยี่สิบ หลักนะคะ เราจะถักโซ่ขึ้น ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็มาจัดการ ลวดก่อน ขยับนะคะ แล้วก็จับหางด้ายลูดนะคะ ให้มันชิดกัน แล้วเราก็บิดลวด ปิด ปิดใบนะคะ ไม่ให้มันเลื่อน มันลูด มันขยับ เสร็จแล้วเราจะมาถักใบชั้นที่สอง แบบนี้เราพลิกกลับนะคะ แล้วเราก็พันหัวเข็มสองครั้งปักลงที่หลักแรก เราจะถักลงตามจุดตรงนี้นะคะ ถักทับหางด้ายมาด้วย เราจะลงแค่หลักเดียวนะคะ หลักแรก พอหลักถัดมาเนี่ย เราจะลง สองหลักนะคะ ลงในจุดเดียวกัน ตัวหลักเนี่ยเราจะถักด้วยพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ หรือว่าพอสองคอนะ พันหัวเข็มสองครั้ง ก็คือใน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 จุดเดียวกันตรงเนี้ยมันจะมีสองหลัก มันจะมีพอสองคออยู่สองหลัก อันนี้ครบแล้ว แล้วเราก็จะถักในจุดถัดมาตรงนี้นะคะ แต่เราต้องพันหัวเข็มสองครั้งนะ แล้วเราก็ควักออกทีละสอง ทีละสอง ทีละสองจนหมดนะคะ เราจะถักไปให้ถึงจนจุดจุดกลางนะคะ จุดกลาง จุดกลางใบตรงนี้ แล้วเราก็จะไปเพิ่ม เพิ่มจำนวนหลัก ถักไปทั้งหมด เก้าจุด ด้วยการถักตัวนี้นะคะ พอสองคอลงจุดละ สองหลัก เดี๋ยวเรามานับก่อนนะ อันนี้จะเป็นจุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วจุดตรงนี้เป็นหลักที่สิบ จุดที่สิบ ในจุดที่สิบเนี่ยเราจะลงทั้งหมดสี่หลัก ลงในจุดเดียว ในจุดเดียวตรงนี้นะคะ จะลงทั้งเนี่ยลงหลักตรงเนี้ยทั้งหมดสี่หลัก เพราะว่าถ้าเราไม่ลงแบบนี้ใบบัวมันจะห่อเยอะนะคะ มันจะม้วนๆน่ะ มันจะห่อมันจะไม่เหยียดออก เพราะว่ามันเป็นความตึงของใบนะคะ เราก็เลยต้องใส่จำนวนหลักเยอะหน่อย แบบนี้นะคะ มันก็จะไม่ห่อตัว พอหลักถัดมาจนจบเนี่ยเราก็ใส่สองหลักสองหลักนะคะ ในจุดเดียว อันนี้เป็นหลักสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายเราก็ลงสองเหมือนกัน เสร็จแล้วถักโซ่หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วเราก็ลงตรงนี้นะคะ ใครที่ดูคลิปไม่ทัน รบกวนดูคลิปซ้ำนะคะ คลิปสามารถเปิดซ้ำได้หลายๆรอบนะคะ อ๋อ อันนี้ปิดงานด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ตัด แล้วเราก็เก็บหางได้ อันนี้เป็นด้านหลังงานนะอันนี้จะเป็นด้านหน้างานนะคะ ด้านหน้า แล้วเราก็หนีบนะ อันนี้ลองไม่เปิดไฟ ไม่เปิดไฟนีออนที่ห้องแล้วลองทำคลิป ลองดูซิว่ามัน เวลาที่ลงคลิปมันจะสว่างไหมแล้วก็หันหลังให้แสงแล้วนะ ประตูอยู่ด้านหลังนะคะ ไม่ได้อยู่ด้านหน้าประตูที่มันมีแสงสว่าง แต่แดดตอนนี้แดดแรงมาก ก็เลยไม่อยากเปิดไฟนะ ลองดู อันนี้หนีบเรียบร้อย เสร็จแล้วเราจะมาพัน พันก้านนะ ก่อนที่เราจะพันก้านเนาะเราเราจะเสริมเสริมลวดอีกนะคะ เพราะว่าลวด แค่สองเส้นที่เราทบกันเนี่ยมัน อ่อนไปนะคะเราก็จะใช้วิธีการเสริมแบบนี้นะคะ แหย่ตรงไปตรงกลางตรงนี้นะ แล้วก็ทำให้ลวดมันเท่ากัน แล้วเราก็หักทับลงมา ตรงนี้ก็หนีบไปเลย แล้วเราก็ตัด ตรงนี้เราก็พัน เราจะลงสีเป็นขั้นตอนสุดท้าย แต่ถ้าใครจะใช้ไฟลน เราจะลนไฟเป็นขั้นตอนสุดท้าย ลนเพื่อที่จะให้ขนมันออก แล้วก็ให้ตัวงานมันเงาขึ้นนะนะคะ แต่ ตัวครูเองจะไม่ค่อยลน จะไม่ลนให้ดูเลย เพราะว่า เป็นคนที่ลนไฟแล้วงานมันไหม้อะ ก็เลย ขอไม่ลนให้ดูดีกว่าเนาะ เพราะมือมันมือมันสั่นนะคะ อันนี้แต้ม แล้วก็หมุนขึ้นไปด้านบนอีกรอบ ตรงนี้ก็เอาให้ไปชนใบด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ติดกาวเพื่อที่จบงาน ต่อไปก็จะระบายสี สี ใบนี้มันจะออกเป็นสีแบบนี้นะ เป็นสีแบบนี้ เราก็จะใช้สีอ่อนมาตัดนะคะ ระบายแบบ ง่ายๆเลย แบบนี้เลย แล้วก็ตามขอบ หรือใครจะใช้สีน้ำตาลเบาๆก็ได้นะคะ แต่จะลองทำให้ดูนะ แบบนี้ แบบนี้ก็ไปใช้ สามารถใช้งานได้เลยแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือใครจะต้องการ ให้มันเป็นเทาๆหน่อยๆก็ อันนี้อย่าแรงนะ แค่หน่อยๆ อย่ากดเยอะนะคะ แค่เบาๆ หรือใครจะใช้พู่กันก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วพู่กันไม่ไม่ถนัด มันจะถนัดใครถนัดมันนะ ใช้พู่กันได้นะคะ มันก็จะเป็นสีเข้มๆหน่อยแบบนี้ ก็จะเหมือนขอบใบไม้ทั่วๆไปที่สีมันจะต่างกันกับตัวใบนะคะ อันนี้ก็ลองทำดูนะคะ อันนี้มาแนะนำแนวทางให้ อย่าลืมนะคะ สี สีชอล์กนะคะ เป็นสีชอล์กนะ สีซื้อสะดวกสุดใน Shopee นะคะ พิมพ์คำนี้ลงไปเลยนะคะ เพราะยังไงต้องมีคนถามอยู่แล้วว่าคือสีอะไร ซื้อที่ไหน ต้องมีคนถามนะคะ พอถามแล้วก็มันมันตอบหลายข้อความเนาะ แล้วก็ตอบไม่ค่อยทันนะคะ เพราะฉะนั้น พยายามดูคลิปให้จบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ติดตามช่องนะ ก็จะมี การถักงานดีๆมาให้ดูให้ชม แล้วก็ให้ฝึกหัดเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจ แล้วก็ติดตามช่อง YouTube นะคะ เพจชื่อสอนและขายงานฝีมือนะคะ ส่วนช่อง YouTube ก็จะชื่อ สมบัติแฮนด์เมดนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ